แว่นซูเปอร์สุดชิคใส่ทรงไหนให้เลิศปัง แล้วมันเจ๋งยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ตุ้นนุ้ยจะมารีวิวแว่นซูเปอร์สุดชิคนะคะ มีทรงอะไรบ้างเปลี่ยนได้หลายลุคแล้วมีความเจ๋งยังไง เดี๋ยวตุ้นนุ้ยจะมาอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับด้านนอกนะคะของแว่นซูเปอร์นะคะ เราคนไทยทุกคนนะคะ อาจจะเคยชินกับคำว่าซูเปอร์แต่ว่าชื่อเต็มจริงๆของมันคือ Retro Super Future ค่ะ ซึ่งเรียกย่อๆนะคะว่า RSF ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาเปลี่ยนเป็น RSF ทั้งตัวกล่องและก็ตัวแพ็กเกจเลยนะคะ เปิดออกมาด้านในจะเป็นกล่องด้านสีดำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีสกรีนค่ะ Retro Super Future นะคะ เป็น High Quality ค่ะ แล้วก็เป็น Hard Case นะคะ Hard Case เนี่ยก็จะแข็งแรงมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในกล่องนะ ด้านในกล่องของเขานะคะ จะประกอบด้วยซองหนังค่ะ ซองหนังของเขาจะเป็นหมุดทองสีด้านนะคะ ปั๊มเลยค่ะ Retro Super Future ค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ จะเป็นหนังกลับนะคะ ซึ่งมีสกรีนด้านในว่า Gazette Handmade in Italy นะ แล้วก็จะมีปั๊มนูนด้านนอกอย่างนี้นะคะ ทุกรุ่นเลยค่ะ ตัววัสดุของแว่นนะคะ แข็งแรงมากกรอบของเขาอะค่ะ เป็น premium acetate นะคะทำจากเซลลูโลสของพืช ซึ่งเซลลูโลสของพืชนะคะ มันให้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่แพ้แน่นอนค่ะ อีกทั้งยังแข็งแรงทนทานด้วยนะคะ ตัวเลนส์ทำจาก ซี อาร์ สามสิบเก้า ของ Carl Zeiss จะให้ความชัดใสและใส่สบายตามากขึ้น ตัวเลนส์เป็นสีเทาถึงดำ สามารถใส่ออกแดดจ้าได้สบายมากเลยนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด ห้า ทรงนะคะในวันนี้ ทุกอันจะมีสกรีนว่า Make in Italy นะคะ ของเขาอะค่ะ เคลมว่าเป็นงาน handmade ทุกตัวนะคะ เมื่อทุกคนได้ไปจะแน่ใจได้แน่นอนว่าได้ของที่พรีเมียมจริงๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ชอบทรงไหนติดใจทรงไหนบ้างคะ ชอบทรงไหนติดใจทรงไหนคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ สามารถติดต่อได้ใน ไอ จี Facebook ของ AG Specs ได้เลยนะคะ ตุ้นนุ้ยรับรองเลยค่ะ ว่าจะได้ของดีพรีเมียมในราคาที่โดนใจแน่นอนค่ะ